สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงดรณัฐกฤตาการพาณิชย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อหมอวันค่ะ จบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ไปต่อปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ด้านทันตกรรมจัดฟันโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็สอบได้อนุมัติบัตรเป็นผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะทางด้านทันตกรรมจัดฟันนะคะ จากราชวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ แรงบันดาลใจในการเปิดคลินิกแห่งนี้นะคะ ก็คือว่าย่านรังสิตเนี่ยค่ะทันตแพทย์เฉพาะทางจัดฟันยังไม่ค่อยเยอะมากนะคะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยที่เลือกใช้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมกันในห้องได้เลยนะคะ unit ทันตกรรมที่เลือกใช้ที่คลินิกทันตกรรมออโทสมายนี้นะคะ เลือกใช้ยี่ห้อแคสเซเรนีจากประเทศอิตาลีนะคะ สามารถที่จะรับน้ำหนักได้เยอะค่ะ แล้วก็การปรับขึ้นลงนะคะ ค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็มีความ smooth มากเลยค่ะ ในกรณีที่ทำฟันนานๆนะคะ คนไข้ไม่รู้สึกปวดเมื่อยนะคะ สามารถที่จะทำฟันได้อย่างยาวๆได้เลยค่ะ เครื่องเอ็กซเรย์ที่ใช้นะคะเป็น CT 3 มิตินะคะ นวัตกรรมจากอเมริกา ยี่ห้อ Carestream CS 8002 นะคะ จะใช้เวลาน้อยในการเอ็กซเรย์นะคะ รวมถึงปริมาณรังสีก็น้อยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่มารับบริการนะคะ มั่นใจและปลอดภัยแน่นอนค่ะ ที่นี่นะคะจะมีบริการตรวจสุขภาพฟันทั่วไปนะคะ แล้วก็งานขูดหินปูนอุดฟัน ถอนฟัน หรือผ่าฟันคุดนะคะ รวมถึงงานรากเทียม แล้วก็จะมีงานทันตกรรมจัดฟันนะคะ เนื่องจากว่าหมอเป็นหมอเฉพาะทางด้านจัดฟันนะคะ สามารถที่จะรับเคสย้ายได้ หรือว่าเคสที่เป็นงาน diamond นะคะ เป็น self-ligate bracket ก็ได้ กรณีที่เป็นงานจัดฟันใสอะค่ะ ทั้ง Invisalign แล้วก็แบรนด์อื่น ๆ ได้นะคะ ถ้าคนไข้ท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาฟรีนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ตามที่อยู่นี้เลยนะคะ ที่คลินิกทันตกรรมออโทสมายนะคะ ตั้งอยู่ที่ปั๊มคาวเทคเอกรัตนโรจน์รังสิตคลอง 3 นะคะ เลียบคลองเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ